รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เก็บดอกแคไปแกงส้มดีกว่า แกงส้มปลาช่อนน่าจะอร่อยแน่ๆเลย อืม
ลุง ลุง ลุงจ๊ะ
ว่ายังไงจ๊ะนางหนู
หนูมีเรื่องอยากจะให้ลุงช่วยหน่อยจ้ะ
เรื่องอะไรจ๊ะนางหนู
หนูอยากจะให้ลุงหลอกชาวบ้านไปขายทุเรียนที่แผงหนูหน่อยจ้ะ นี่จ้ะสินน้ำใจเล็กน้อย
ยายเพลงยายเพลงยายเพลงอยู่ไหม
อยู่จ้าอยู่
อ้าวมีอะไรลุงป้าลุงป้าจะมาขอช่วยหน่อยนะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
ตะเบ้ ตะเบ้ตะเบ้อยู่ไหมตะเบ้
โยโยโย อ้าวว่าไงล่ะลุงฟ้า
ลุงป้าจะมาขอช่วยหน่อยนะ
ได้ได้
แม่จ๋า แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้าแม่จ๋าสวัสดีจ้า
จ้าลูกวันนี้เรียนเป็นไงบ้างมีการบ้านไหม
ไม่มีจ้ะแม่
งั้นดีเลยงั้นเราไปเก็บทุเรียนแล้วเอาไปขายกันเถอะ
จ้ะแม่
ไปกันเถอะ
จ้ะแม่
วันนี้ฉันต้องรวยแน่ๆเลย เพราะจะมีคนมาขายทุเรียนที่แผงของฉัน อุ๊ยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ เปลี่ยนดีกว่า ฉันต้องรวยแน่ๆเลย เฮ้ย ทำไมไม่มีใครมาขายทุเรียนแผงฉันเลยเนี่ย หายไปไหนกันหมดนะ นั่นไงลุงป้ามาพอดีเลย ลุงไหนลุงบอกว่าจะหลอกชาวบ้านมาขายทุเรียนที่แผงฉันไง
ฉันหลอกแล้วแหละ ฉันไม่ได้หลอกชาวบ้านหรอก ฉันหลอกเธอนั่นแหละ
แต่ลุงรับเงินฉันไปแล้วนะ
เอาไปเงินเธอเอาคืนมันเลยจำไว้อย่ามาเล่นกับฉันอีก